เหมือนกินไข่เจียวนะ ไข่เจียวชะพลูแต่มันเหมือนทอดมันเหรอ
อืมทอดมันเหรอ
หอมมากเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะ Make it easy กลับมาอีกแล้วนะ ไอ้เจ้าตัวเล็กไปเอามาฝากนะทำตัวเหมือนเป็นพรานน้อยๆนะ คือข้างบ้านเนี่ยเขาปลูกไว้เนี่ยเขาก็แบบหย่อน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 จิ้ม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 ไว้นะ มันก็งอกเงยนะ แต่ช่วงนี้รู้สึกว่าจะงอกเงยน้อยไปนิดนึง แต่พอเจ้าตัวเล็กเอามาฝากปุ๊บเราก็จะต้องทำเมนูที่แสนจะง่ายสิครับ ผักตัวนี้เป็นผักที่หาได้ทั่วไปนะ เป็นเหมือนเขาเรียกอะไรพืชป่านะครับ แล้วก็ถ้าจะปลูกก็ง่ายมากๆในกระถางก็สวย แล้วแถมมันสามารถทำมาเป็นอาหารได้ด้วย นี่ วันนี้ก็จะมาเมนูในแบบที่เป็นเมนูทอดนะ เพราะว่ามันง่ายเด็กๆชอบนะครับ กินกับน้ำพริกหรือไม่ก็กินกับ น้ำพริกน้ำปลาแค่นี้ก็อร่อยแล้วใส่แม็กกี้นิดนึงก็อร่อยแล้วนะฮะใส่ซีอิ๊วขาวนิดนึงก็อร่อยแล้ว แต่ วิธีทำอะไรยังไงบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ บอกเลยว่าอันนี้ก็ <laughs> ยังไม่เคยทำนะ ครั้งแรกแต่ว่า เฮ้ยหอมดีเว้ย เรามาดูกันดูซิว่าถ้าทอดออกมาเหมือนทอดมันแล้วมันจะเป็นยังไงวะใบชะพลู ไปลุยกันเลย เดี๋ยว มีรสอะไรบ้าง
มัน
นัว
เค็มหน่อยนึง
โอ้ยคำว่านัวเนี่ยนะ
ออกเค็ม
กรอบ
ก็
ข้างในนุ่ม
เหมือนกินไข่เจียวนะ ไข่เจียวชะพูแต่มันเหมือนทอดมันเหรอ หอมมากเลยอ่ะ
มีรสเผ็ดไหมเนี่ย
เผ็ดเนาะ ไม่รู้สึกเผ็ดเลยอ่ะ
ไม่เลย
อืม อร่อย
เหมือนกุ้ยช่ายไหม
คล้ายๆเนาะ อืมกรอบนอก นุ่มใน
นี่อันนี้มันจะกรอบๆหน่อยนะ สิมันก็จะนุ่มๆหน่อย
จะแทบจะอ่ะ
เฮ้ยกินเล่นก็ได้แล้ว กินกับข้าวก็อร่อย
ใช่
โอ้ยอร่อย ไปยกไป ยกไป ยกไป ตั้งที่โต๊ะเลยไป แฮ่เรียบร้อยอีกหนึ่งแล้วนะครับ อร่อยดีอ่ะมันๆแล้วก็กินกับข้าวน่าจะเลิศสแมนแตนมากๆนะฮะ จิ้มน้ำพริกก็อร่อยนะครับ กึ่งชะอม กึ่งแบบเหมือนชะอมทอดไข่ เหมือนไข่ทอดใส่ใบชะพลู อีกส่วนหนึ่งคล้ายๆเหมือน ทอดมันเล็กๆเล็กๆจริงๆแล้วถ้าใส่ พริกแกงไปนิดนึงก็จะเป็นทอดมันเลยนะแต่นี่มันจะเป็นเหมือนแบบ เปรี้ยวๆเผ็ดๆติดลิ้นนิดหน่อยเอาแค่พอแบบง่ายๆชะพูมีประโยชน์มากไปดูที่ข้างล่างเลยนะครับว่ามีข้อมูลเกี่ยวกับใบชะพูอะไรมาฝากพร้อมกับลิงก์สำหรับสั่งซื้อนี่น้ำจิ้มแจ่วนะฮะทำอะไรก็อร่อยครับใส่แค่ไข่ทอดก็อร่อยแล้วเติมผักไปนิดนึงก็สุดยอดมากๆแล้วครับ ขอบคุณมากที่ติดตามชมมาโดยตลอดคลิปง่ายๆแบบนี้กับอาหารในบ้านแบบนี้ข้างบ้านด้วยนะต้องขอบคุณเจ้าตัวเล็กนะที่ไปเอาใบชะพูมาแล้วก็ เอามาลองทำแบบนี้ง่ายๆกิน ง่ายๆเลยครับ แล้วก็กลิ่นแบบ ได้กลิ่นแบบโบราณโบราณดีอ่ะ ตายแล้วก็แบบนี้แหละครับ มันมีเสน่ห์ของมันแบบนี้ ขอบคุณมากแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้ายังไม่รู้ว่าจะทำอะไรแต่ว่า ง่ายเช่นนี้แหละ พระเจ้าอวยพรครับ